คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว 40 วัน สู่ชีวิตที่มีชัยชนะอย่างครบบริบูรณ์ทุกด้าน วันนี้เป็นวันที่ 12 ของ 40 วันแล้วนะครับ เฝ้าเดี่ยววันนี้เราเดินทางต่อ ไปกับชาวยิวด้วยกันนะครับ ในหัวข้ออพยพ บทที่ 17 ข้อ 8 ถึง 15 เป็นตอนต่อจากเฝ้าเดี่ยวเมื่อวานนะครับ คือหลังจากชาวยิว 3 ล้านคน ได้ดื่มน้ำจากศิลาแล้ว พวกเขาก็ตั้งค่ายอยู่ที่เดิมนะครับ แล้วก็ปรากฏว่ามีชาวอามาเลก มาปล้นค่ายของชาวยิว เพราะรู้ว่าชาวยิวออกมาจากอียิปต์แบบคนรวยนะครับ คือมีเงินทองติดมามากมาย โมเสสก็ให้ลูกน้องชื่อโยชูวา นำกำลังคนไปสู้ และเขาก็ขึ้นไปอธิษฐานต่อพระเจ้านะครับ โดยมีอาโรนกับ คนที่ชื่อเฮอขึ้นไปด้วย พอโมเสสชูมืออธิษฐาน โยชูวาก็เป็นฝ่ายชนะ แต่พอโมเสสลดแขนลงเพราะเมื่อยล้า ศัตรูชาวอามาเลกก็ชนะ สลับกันไปสลับกันมา จนในที่สุด อาโรนกับเฮอจึงต้องมาช่วยประคองแขนของโมเสสไว้ ไม่ให้เมื่อยล้าแล้วก็ลดต่ำลง ประคองไว้ตลอดทั้งวันจนค่ำ และในที่สุดโยชูวาก็ชนะขาดลอย ศัตรูอามาเลกก็พ่ายแพ้หนีไป จากนั้นโมเสสก็ตั้งแท่นบูชาตรงนั้นตั้งชื่อว่า พระยาเวห์ทรงเป็นธงชัยของข้าพเจ้า พี่น้องที่รักครับ ถึงตรงนี้ให้คุณกดสต็อปชั่วขณะ แล้วก็อธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ พระองค์มีอะไรจะเปิดเผยสำแดงแก่คุณเป็นพิเศษอย่างเป็นส่วนตัวไหม รอฟังเสียงพระองค์นะครับ ติ๊กตอก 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 ปิ้ง เอาละครับพี่น้อง ถ้าคุณได้รับเลมาพิเศษอะไรก็จดบันทึกลงในสมุดเฝ้าเดี่ยวนะครับ สำหรับผมพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้ผมรู้สึกประทับใจเป็นพิเศษกับคำว่า ชาวอามาเลก คุณรู้ความเป็นมาของชาวอามาเลกไหมครับ พวกนี้เป็นชนเผ่าที่อาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารใกล้ๆกับคานาอันนะครับ ต้นตระกูลของเผ่านี้คือใครคุณรู้ไหมครับ ก็คือเอซาวนะครับ คุณยังจำเอซาวได้ไหม เอซาวก็เป็นลูกของอิสอัค อิสอัคก็เป็นลูกของอับราฮัมไงล่ะครับ อิสอัคมีลูกสองคน ลูกคนโตคือเอซาวนี่แหละครับ ลูกคนเล็กก็คือยาโคบ และเอซาวนี่แหละเป็นต้นตระกูลของชนเผ่าอามาเลกที่โหดร้ายป่าเถื่อนนะครับ เอซาวเป็นตัวแทนของอะไร เอซาวก็เป็นตัวแทนของเนื้อหนังที่ปฏิเสธพระเจ้านะครับ เพราะว่าเขาปฏิเสธพระพรจากบุตรหัวปี น้องชายที่ชื่อยาโคบทำต้มถั่วแดงมาล่อตอนที่เขาหิว แล้วเขาก็แพ้การทดลอง ก็เลยสูญเสียพระพรในการเป็นลูกหัวปีให้น้องชายไป ถ้าเป็นยุคสมัยนี้ ลูกคนโต จะได้ทรัพย์สมบัติจากพ่อแม่ มากกว่าคนอื่นเป็น2เท่านะครับ เปรียบเทียบคล้ายๆแบบนี้ คือได้มรดกจากพ่อแม่ แต่เนื่องจากเอซาวเขาไม่เห็นความสำคัญตรงนี้ เขาก็ยกสิทธิ์บุตรหัวปีให้น้องชาย เพียงเพื่อจะได้แลกกับได้กินต้มถั่วแดง นี่ก็คือผลลัพธ์ของการพ่ายแพ้ต่อเนื้อหนัง คือไม่สามารถที่จะอดทนรอคอยการอวยพรจากพระเจ้าตามพระสัญญาได้ พี่น้องครับเลมาที่ผมได้รับก็คือ การต่อสู้ ของชาวยิวกับชาวอามาเลก ก็เล็งถึงการต่อสู้ของ คริสเตียนเรากับเนื้อหนังของเรานั่นเองแหละครับ คือชาวอามาเลกเป็นลูกหลานของเอซาว พวกเขาก็เป็นตัวแทนของเนื้อหนัง จึงไม่ได้รับพระพรใดๆ จนต้องกลายเป็นชนเผ่าเล่ร่อนในถิ่นทุรกันดาร แล้วก็เป็นโจรปล้นชาวบ้านไป ถ้าคุณพ่ายแพ้ต่อเนื้อหนังบ่อยๆ คุณก็จะมีผลลัพธ์ชีวิตแบบลูกหลานของเอซาว ต้องเล่ร่อนในถิ่นทุรกันดารไม่ได้เข้าคานาอันนะครับ ส่วนน้องชายที่ชื่อยาโคบมีลูกหลายคน และหนึ่งในนั้น ก็คือโยเซฟจำได้ไหมครับ โยเซฟได้รับการอวยพรมากมาย ได้เป็นถึงนายกรัฐมนตรีของอียิปต์ ดังนั้นถ้าคุณ อยู่ฝ่าย ที่ไม่ใช่ตรงข้ามกับเอซาว คือคุณอยู่ฝ่ายยาโคบ คุณก็จะได้รับการอวยพรมากมายนะครับ แบบเดียวกับยาโคบ ดังนั้น ถ้าคุณมีชัยชนะต่อเนื้อหนังเสมอ เหมือนชาวยิวชนะชาวอามาเลก ก็แปลว่าคุณเอาชนะข้อสอบของซีรีส์นี้ไปจนครบ 40 วัน แล้วคุณก็จะได้ออกจากถิ่นทุรกันดารไปเข้าคานาอันที่อุดมสมบูรณ์นะครับ นี่คือเป้าหมายของซีรีส์นี้นะครับ พี่น้องที่รักคุณอาจจะทราบอยู่แล้วว่าคุณได้รับพระคุณ ที่ ได้รับเปล่าๆ ฟรีๆ โดยทางกางเขนพระเยซู นั่นก็คือคุณได้รับความรอด คือรอดจากโทษของบาปและรอดจากซาตาน รอดจากการถูกพิพากษาบึงไฟนรก แต่ถ้าคุณ ได้ข้ามทะเลแดง คือรับบัพติศมาในน้ำแล้ว แต่ว่ากลับไม่ยอมเอาชนะเนื้อหนัง ถ้าคุณยังพ่ายแพ้ต่อเนื้อหนังตลอด ถ้า ยังไงก็ตามถ้าคุณยังไม่ทิ้งพระเยซู คุณก็ยังรอดนะครับ เพียงแต่คุณจะเสียเวลาเดินวนเวียนในถิ่นทุรกันดารไป แล้วก็จะโดนพระเจ้าตีสอนฝึกวินัยด้วยความรักของพระองค์ไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะกลับใจนะครับ ส่วนคริสเตียน ที่อาจจะมีผีเข้า นั่นไม่ใช่แค่พ่ายแพ้เนื้อหนังนะครับ แต่เขาหันกลับไปอียิปต์เลยนะครับ คือเขาว่ายน้ำข้ามทะเลแดงกลับคืนไปหาฟาโรห์ หันไปใช้ชีวิตจมในบาปและยอมอยู่ใต้อำนาจของซาตาน เพราะ ยัง เป็นยังไงครับ ก็เพราะยังหลงรักโลกและสิ่งของในโลกไงล่ะครับ เขาจึงถูกผีเข้าได้นะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคริสเตียนที่ตัดสินใจแน่วแน่จะติดตามพระเยซู ไม่หันกลับไปทางเก่าเลย ตัดสินใจที่จะละทิ้งโลกและสิ่งของในโลกแน่วแน่ นั่นก็คือความหมายของรับบัพติศมาในน้ำ ถ้าคุณรับบัพติศมาในน้ำอย่างเข้าใจจุดนี้ด้วยท่าทีแบบนี้ ผีก็จะเข้าคุณไม่ได้ ซาตานจะมาควบคุมบงการอะไรคุณไม่ได้ ความจริงจากพระวจนะจะทำให้คุณเป็นอิสระเป็นไท และคุณจะไม่โดนมารหลอกลวง และด้วยพลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในคุณ ก็จะทำให้คุณมีชัยชนะต่อเนื้อหนังและการทดลองทุกรูปแบบ แล้วจะต้องทำอย่างไร ท่านอาจารย์เปาโล ก็ บอกข้อสอบไว้แล้วนะครับ คือ อาจารย์เปาโลก็กล่าวไว้ในกาลาเทียบทที่ 5 ข้อ 16 ถึง 26 ดังนี้นะครับ แต่ข้าพเจ้าขอบอกว่าจงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ แล้วท่านจะไม่สนองความต้องการของเนื้อหนัง เพราะว่าความต้องการของเนื้อหนังต่อสู้กับพระวิญญาณ และพระวิญญาณก็ต่อสู้กับเนื้อหนัง เพราะทั้งสองฝ่ายต่อสู้กัน ดังนั้นท่านทั้งหลายจึงไม่สามารถทำสิ่งที่ท่านปรารถนาจะทำ แต่ถ้าท่านทั้งหลาย ได้รับการทรงนำโดยพระวิญญาณ ท่านก็ไม่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติ เห็นไหมครับพี่น้อง แม้เราจะรับบัพติศมาในน้ำแล้วนะครับ ข้ามทะเลแดงมาแล้ว คือเป็นส่วนที่พระเยซูทำแทนเราแล้ว แต่พอ ข้ามทะเลแดงมาแล้ว เราก็ยังมีศัตรูที่ต้องเอาชนะอยู่นะครับ ไม่งั้นอาจารย์เปาโลก็คงไม่ต้องมาสอนเราเรื่องนี้จริงไหมครับ บางคนก็ชอบอ้างแต่ว่าพระเยซูทำแทนหมดแล้ว รับพระคุณอย่างเดียว มันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ คือคุณก็ต้องทำส่วนของคุณด้วยนะครับ เราอยู่ฝ่ายผู้ชนะคือฝ่ายพระเยซู ก็จริงนะครับ แต่เราก็ยังมีศัตรู ศัตรูก็คือเนื้อหนังของเราเอง เราต้องมั่นใจว่า เรายืนอยู่ในจุดเดียวกับผู้ชนะในการต่อสู้นะครับ คือเราอยู่จุดเดียวกับพระเยซู แต่ว่า บางทีเราก็มีโอกาสพ่ายแพ้ เพราะเราแพ้การทดลองของเนื้อหนัง เราก็ต้องวนเวียนอยู่ในถิ่นทุรกันดารไปตลอด แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับ พระเจ้าส่งพระเอกมาช่วยเราแล้ว คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งประทับอยู่ในตัวผู้เชื่อทุกคนอยู่แล้ว พระองค์ก็จะช่วยให้เราเอาชนะและสอบผ่านทุกข้อสอบในถิ่นทุรกันดารครับ แล้วเนื้อหนังคืออะไร ท่านอาจารย์เปาโลขยายความต่อว่า การงานของเนื้อหนังเห็นได้ชัดก็คือ การล่วงประเวณี การโสโครก การเสเพ การนับถือรูปเคารพ การถือวิทยาคม การเป็นศัตรูกัน การวิวาทกัน การริษยากัน การฉุนเฉียวกัน การใฝ่สูง การทุ่มเถียงกัน การแตกก๊กกัน การอิจฉา การเมาเหล้า การเล่นเป็นพาลเกเร และการอื่นๆในทำนองนี้ เห็นไหมครับพี่น้องที่พูดมาทั้งหมดนี้ ก็คือการงานของเนื้อหนัง ที่คริสเตียนเราจะต้องเอาชนะโดย พึ่งพาพลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับในเรานะครับ นี่คือข้อสอบที่พวกเราจะต้องสอบให้ผ่าน แล้วจึงจะออกจากถิ่นทุรกันดาร และก็ไปเข้าสู่ดินแดนคานาอันที่อุดมสมบูรณ์ได้นะครับ แต่คุณไม่ต้องกลัวนะครับ พระเจ้าจะช่วยคุณ ปราบศัตรู ซึ่งก็คือปราบเนื้อหนังของคุณ อย่างไรก็ตามระวังนะครับ ถ้าคุณต่อสู้กับเนื้อหนังของคุณด้วยกำลังตัวคุณเอง คุณก็จะกลายเป็นคริสเตียนแบบคนเคร่งศาสนานะครับ คือพยายามทำตามบัญญัติ แล้ว สุดท้ายคุณก็ตกอยู่ในการควบคุมของผีศาสนานะครับ วิญญาณศาสนาหรือผีศาสนามันก็เข้าสิงคุณ ซึ่งมันก็จะทำให้คุณพ่ายแพ้แบบเดียวกับพวกธรรมจารย์ฟาริสี แต่ถ้าคุณสู้กับเนื้อหนังด้วย การร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ รับการเสริมกำลังจากพระองค์ ซึ่งประทับอยู่ในตัวคุณ คุณก็จะเป็นฝ่ายชนะ เป็นผู้ชนะในทุกข้อสอบนะครับ พี่น้องที่รักเฝ้าเดี่ยววันนี้ขอหนุนใจให้คุณทบทวนชีวิตตัวคุณเองและ อธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูนะครับว่า ตอนนี้คุณอยู่ฝ่ายเนื้อหนัง หรืออยู่ฝ่ายพระวิญญาณ ซึ่งมันก็จะตอบคำถามว่า ทำไมคุณยังวนเวียนอยู่ในถิ่นทุรกันดาร ไม่ได้เข้าคานาอันสักทีครับ เอาละครับพี่น้องถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกัน ให้คุณพิมพ์เลข1หรือ2หรือ3ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ พิมพ์เลข1ถ้าคุณ สู้ชนะ ชาวอามาเลกแล้ว คุณอยู่ฝ่ายพระวิญญาณ และให้พิมพ์เลข2ถ้าคุณพ่ายแพ้ ชาวอามาเลก ซึ่งหมายถึงพ่ายแพ้ การทดลองพ่ายแพ้เนื้อหนังของคุณ พิมพ์เลข3ถ้าคุณ กลับไปกลับมา เดี๋ยวชนะเดี๋ยวก็แพ้เดี๋ยวก็เนื้อหนังเดี๋ยวก็พระวิญญาณ เอาละครับพี่น้องเฝ้าเดี่ยววันนี้ เป็นการทำให้คุณได้รู้ข้อสอบแล้วนะครับ แล้วพรุ่งนี้ เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันต่อว่า ชาวยิวเอาชนะศัตรูคือชาวอามาเลขอย่างไร ซึ่งก็จะเป็นการบอกข้อสอบบอกวิธีทำข้อสอบ ให้คุณสอบผ่านนะครับ กดกระดิ่งกดติดตามไว้นะครับพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ ขอพระเจ้าอวยพร